นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม กล่าวถึงกรณีการเสนอปิดเว็บไซต์ของ LAZADA ว่าต้องดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายขณะนี้ทางกระทรวงดิจิทัลกำลังรวบรวมพยานหลักฐานทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและนำส่งเรื่องให้ศาลเร็วนี้หากพบว่ามีความผิดทั้งผู้จัดทำผู้ว่าจ้างผู้รับจ้างคนแสดงคนที่ไปโพสต์ไปแชร์ทั้งหมดเหล่านี้ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานส่งไปให้ศาลพิจารณาว่าจะตัดสินว่าใครผิดบ้างก็จะลงโทษอย่างไรก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายทั้งนี้ตามกฎหมายเรายังปิด LAZADA ไม่ได้เป็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมซึ่งดำเนินการไปตามขั้นตอนอยู่ที่การพิจารณาของศาลซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานส่วนกรณีที่ประชาชนมีความไม่พอใจในสิ่งที่ LAZADA ทำได้ทำเพราะว่ากระทบต่อความรู้สึกคนไทยทั้งประเทศนั้นอันนี้ก็เป็นสิทธิของพี่น้องประชาชนหรือขององค์กรต่างๆที่จะแบน LAZADA คนไทยมีสิทธิ์ที่จะต่อต้านหรือไม่เห็นด้วยในสิ่งที่ LAZADA ทำผมว่ามันเป็นสิทธิ์ของแต่ละฝ่ายก็ขอให้ทุกคนเข้าใจว่าสังคมไทยก็มีบริบทมีค่านิยมที่แตกต่างจากต่างประเทศ ก็อยากให้ทุกคนที่มาทำธุรกิจในเมืองไทยเข้าใจในสิ่งนี้ด้วย